เรื่องราวของกษัตริย์อามาซิยาห์ 2 พงศาวดารบทที่ 25 ข้อ 17 ถึง 24 หลังจากกษัตริย์โยอาชสิ้นพระชนม์ พระโอรสของพระองค์คือ กษัตริย์อามาซิยาห์ได้ขึ้นครองราชย์เหนืออาณาจักรยูดาห์ เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์เรามักพบถ้อยคำพิเศษที่ใช้ประเมินกษัตริย์ของยูดาห์ว่า พระองค์ทรงกระทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้า แต่ไม่เหมือนดาวิดบิดาของพระองค์ เพียงแต่ไม่ได้รื้อปูชนียสถานบนที่สูง ประชาชนยังคงถวายสัตวบูชาและเผาเครื่องหอมบนที่สูงอยู่ ถ้อยคำว่ากระทำสิ่งที่ถูกต้องทำให้เรามีความหวัง แต่คำว่าไม่เหมือนดาวิดและไม่ได้รื้อปูชนียสถานบนที่สูง กลับทำให้รู้สึกไม่สบายใจ และนี่คือการประเมินที่พระคัมภีร์มีต่อกษัตริย์อามาซิยาห์ อามาซิยาห์ขึ้นครองราชย์เมื่อมีพระชนมายุ 25 พรรษา และทรงปกครองยูดาห์จากกรุงเยรูซาเล็มเป็นเวลา 29 ปี เมื่อแผ่นดินเริ่มมีความมั่นคง พระองค์ก็ยกทัพไปโจมตีเอโดม สงครามครั้งนี้ถูกบันทึกไว้อย่างละเอียดใน2พงศาวดารบทที่ 25 อามาซิยาได้เกณฑ์ชายฉกรรจ์จากยูดาห์จำนวน 300,000 คนเพื่อออกศึก และอาจคิดว่ากำลังพลยังไม่เพียงพอ จึงว่าจ้างทหารจากอิสราเอลเพิ่มอีก 100,000 คน ด้วยเงิน 100 ตะลัน เงินแต่แล้วมีคนของพระเจ้ามาปรากฏและกล่าวว่า พระเจ้าทรงสถิตกับท่าน ดังนั้นจงออกศึกด้วยกำลังทั้งหมดของท่าน แล้วท่านจะมีชัยเหนือศัตรู จงอย่าเอาทหารจากอิสราเอลไปด้วย อามาซิยาลังเล เพราะไม่อยากสูญเสียเงิน 100 ตะลันที่จ่ายไปแล้ว แต่พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะประทานมากกว่านั้น อามาซิยาจึงเชื่อฟัง และในที่สุดก็ได้รับชัยชนะยิ่งใหญ่เหนือเอโดม แต่ไม่นานปัญหาก็เกิดขึ้น ตามที่คำประเมินว่าไม่เหมือนดาวิด และไม่ได้รื้อที่สูงได้บ่งชี้ไว้ ขนาดพระองค์สู้รบกับเอโดม อามาซิยาได้นำรูปเคารพของเอโดมกลับมาด้วย บางทีพระที่มองเห็นได้อาจดูน่าพึงพอใจในสายตาของเขา พระเจ้าทรงส่งผู้เผยพระวจนะมาตักเตือน แต่แทนที่อามาซิยาจะฟัง เขากลับข่มขู่และปิดปากผู้เผยพระวจนะนั้น หลังจากนั้นอามาซิยาก็ท้าทายจะทำสงครามกับอิสราเอล ดูเหมือนว่าพระองค์จะหยิ่งผยองยิ่งขึ้น หลังจากชัยชนะเหนือเอโดม โยอาชกษัตริย์อิสราเอลในเวลานั้นได้เตือนอามาซิยาว่าชัยชนะของท่านเหนือเอโดมทำให้ท่านเย่อหยิ่ง จงอยู่สงบและพักอยู่ในวังเถิด เพราะสงครามที่ไม่จำเป็นอาจนำความพินาศมาสู่ท่านและประชาชนของท่าน แต่พระองค์ไม่ฟังกลับออกศึกด้วยความดื้อดึง สุดท้ายก็พ่ายแพ้ต่ออิสราเอล ในคราวนั้นกำแพงเยรูซาเล็มถูกพังลง ยาวถึง 200 เมตร ทรัพย์สมบัติจากพระวิหารและวังหลวงถูกปล้นไป และชาวยูดาห์รวมทั้งกษัตริย์อามาซิยาเองก็ถูกจับเป็นเชลย เรื่องนี้ทำให้เกิดการก่อกบฏในยูดาห์ และในที่สุดอามาซิยาก็ถูกสังหารโดยประชาชนของพระองค์เอง พี่น้องที่รัก การปกครองบ้านเมืองนั้นจำเป็นต้องดำเนินด้วยความซื่อสัตย์ต่อสายพระเนตรของพระเจ้า พระองค์ทรงช่วยผู้นำเช่นนี้ให้มีชัยเหนือศึกอันยากลำบาก แต่พระคัมภีร์เตือนเราว่า หากผู้นำหันไปนมัสการรูปเคารพและมีใจหยิ่งผยอง สงครามอันน่าเศร้าก็อาจปะทุขึ้นภายในชนชาติของตนเอง และผู้นำผู้นั้นก็จะจบชีวิตอย่างน่าอนาถ